สวัสดีค่ะ ดิฉันผ่องศรี
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมไก่ทองพยองเดช ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาแก้ไอตาใบกระท่อม ใส่เป๊ปซี่แค่ครึ่งขวด อย่าใส่หมดขวดเพราะมันจะหวาน
ค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวกีฬาค่ะ
เกิดเหตุเวลูนี่นักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดไฟขึ้นกระทันหัน
นี่ก็คือภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อจู่ๆเวย์น รูนี่ตัวติดไฟขึ้นมากระทันหันค่ะ
ไปที่ข่าวต่อไปกันครับคุณผู้ชม
ข่าวสิงโตหัวเราะ
ใช่ครับคุณพงเป็นสิงโตจากแอฟริกาที่หัวเราะให้เราชม มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เป็นข่าวนักร้องชื่อดังโดนลุมยิงดับอนาถเขาเป็นใครเรามีภาพเหตุการณ์มาให้คุณผู้ชมดูกันครับ
นี่ก็คือเหตุการณ์นักร้องชื่อดังโดนยิงนะคะ ซึ่งนักร้องในหน้าเหมือนจัสตินค่ะ
นั่นแหละฮะคุณผู้ชม เกิดเหตุการณ์จราจรติดขัดขึ้นบนท้องถนนเรามีภาพผู้บันทึกเหตุการณ์
ซึ่งนี่ก็คือภาพเหตุการณ์การจราจรติดขัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมไปที่ข่าวต่อไปกันบ้างครับ เราไปดูท่าเต้นของเด็กกันดีกว่า
ต่อไปเป็นข่าวแรนดี้ออร์ตัน
นักมวยปล้ำชื่อดังเที่ยว RKO ใส่ชาวบ้านครับคุณผู้ชม นี่ก็คือภาพ RKO มั่วของออตัน
Randy Orton is slithering into position here.
Good Lord! My God, Michael! This match is in danger of ending at any moment, but who will be the winner? Look at this now. Oh, good God. Wait, wait a minute.
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหมอกิจคอนเฟิร์มเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นหมอดูแล้วเนี่ย เขายังเป็นนักร้องอีกด้วย ถ้าไม่เชื่อผมมีหลักฐาน
ก็พูดแบบนี้
แป๊บนึงครับ
คือเมื่อโลกเจริญขึ้นเดี๋ยวก็พลิกไปพลิกเลย
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เธอนะ
มันไปสิทธิ์ส่วนบุค
และวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว
กลับมาพบกันใหม่
ได้ที่ Channel JCB ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ